ยานะกัลยารอนานมากแล้วนะ เป็นค่ะ
ขอน้อมกราบท่านคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อกัลยาดวงชัยค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปีอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นเอ่อนักเรียนเอ่อหลักสูตรเจ็ดปีแล้วก็เป็นนักศึกษาวชชรุ่นที่สามค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านในหัวข้อมีอริยศีลค่ะ คือจะมารายงานสภาวะกิเลสผัสสะจากกิเลสต่อจากครั้งล่าสุดที่ตันได้เคยคุยกับครูนิดหน่อยไว้เกี่ยวกับผัสสะคนใกล้ตัวค่ะ วันนี้ตันก็จะมารายงานผลค่ะ ผัสสะเกี่ยวกับคุณพ่อค่ะ ค่ะเพราะว่าตันก็มาประเมินตัวเองดูจากครั้งล่าสุดที่ได้มาคุยกับครูคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นน่าจะประมาณสามวันได้ค่ะ ช่วงบ่ายนี่แหละค่ะ ประมาณช่วงใกล้จะสี่โมงเย็นตาลก็กวาดบ้านใช่ไหมกวาดเสร็จแล้วตาลก็ไปเอาไม้ถูถูพื้นน่ะมาจากห้องน้ำแล้วก็เตรียมตัวจะถูแล้วค่ะ คุณพ่อท่านก็เดินมาจากข้างในบ้านนะคะ ท่านก็มาที่ครัวแล้วท่านก็เปิดตู้เย็นแล้วท่านก็ได้นมมากล่องหนึ่งค่ะ นมนมกล่องแล้วที่นมกล่องนั้นมันจะมีหลอดใช่ไหมคะคุณรู้มีหลอดแล้วแล้วที่หลอดนี้มันก็จะมีถุงมีถุงพลาสติกแล้วจะต้องแกะพลาสติกออกแล้วถึงจะมีหลอดใช่ไหมคะพอท่านได้หลอดมาพลาสติกท่านก็ทิ้งลงพอดีท่านเดินผ่านตาลพอดีค่ะตาลกำลังจะถูพื้นเนี่ยค่ะพลาสติกมันก็มาวางอยู่ใกล้ๆไม้ถูพื้นตาลนะคะพลาสติกจากหลอดนมของท่านนะคะตาลก็เอ๊ะเอ๊ะแล้วมาแล้วค่ะกิเลสเอ๊ะแต่ตาลก็รู้ทันค่ะก็เลยรีบคว้ากิเลสไว้ก่อนยังไม่ได้คุยอะไรค่ะ ก็บอกว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆนะพ่อพ่อท่านไม่รู้ท่านไม่ได้ตั้งใจหรอก เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อเราทำกับพ่อมาก็เยอะกว่านี้กิเลสพ่อทำอะไรให้เราหลายๆอย่างสมัยที่เราเป็นเด็กเรากินอะไรหกเลอะเทอะก็มีแต่พ่อที่ทำความสะอาดให้เราตานก็บอกกิเลสว่าอย่างนี้แล้วทำไมแค่พลาสติกจากหลอดแค่เนี้ยเราจะมาถือสาพ่อค่ะ ก็ลงได้ระดับหนึ่งนะคะคุณลูกทีนี้เริ่มถูไปอีกนิดนึงค่ะกล่องนมค่ะคุณลูกพอกินหมดค่ะคุณลูกก็เอาวางไว้ตรงข้างเก้าอี้ที่ท่านวางอยู่ตรงนั้นแหละที่ท่านนั่งดูทีวีค่ะลงพื้นตรงนั้นแหละตันเห็นแล้วตันก็มันก็มาอีกค่ะแต่ว่ามันไม่ออกมาแบบกรรมภพค่ะมันเป็นอยู่ในใจค่ะตันก็กัดฟันสู้มันเลยค่ะเดินมาแล้วก็คว้ากล่องนมค่ะแล้วก็เดินเอาไปใส่ขยะหน้าบ้านค่ะแล้วก็เดินไปก็คุยกับกิเลสไปนะคะว่าเนี่ยนะบ่อยครั้งแล้วที่กิเลสพาให้ตาลไปถือสาพ่อแล้วสุดท้ายก็ มีอารมณ์แล้วก็ถึงขั้นที่ว่าออกปาก ออกปากกันแล้วบางครั้งก็มีการแบบ แสดงออกทางการกระทำด้วยอะไรแบบเนี้ยมันไม่ดีนะกิเลสตาลก็บอกว่าอย่างนี้เพราะว่า มันไม่ได้เป็นผลดีทั้งตัวพ่อและตัวเรา พ่อถ้าท่านโกรธท่านก็จะมีวิบากแล้วตัวเราถ้าโกรธมันก็จะมีวิบากกับพ่ออีก ตาลก็พยายามคุยตรงนี้แล้วมันก็เบาลงเบาลง ก็พยายามสอนกิเลสนะคะว่าพ่อเสียสละให้เรามากตั้งแต่เราเป็นเด็กไม่ใช่แค่เรื่องแค่ว่าเก็บ แค่เราเก็บอันนี้ให้พ่อนะเยอะกว่านั้นพ่อก็ทำสมัยเป็นเด็กท่านทำให้เราทุกอย่างเกี่ยวกับการเข้าห้องน้ำอะไรท่านก็ทำให้เราทุกอย่างค่ะตาลก็เอาตรงนี้มาคุยให้กิเลสฟังกิเลสของตาลมันก็เลยสงบลงแต่ตาลรู้นะคะว่ามันยังไม่ตายค่ะคุณลุค่ะเพียงแค่ว่าตอนนี้คือว่าเราคุยกับมันได้ระดับหนึ่งแล้วคือว่าไม่ออกปากกับพ่ออีกสังเกตตัวเองมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะในใจมันขุ่นอยู่แต่ว่ามันไม่ออกปากค่ะคุณลุค่ะก็เพราะว่า ล่าสุดตาลก็ไปตั้งศีลกับคุณลุในห้องโรงเรียนของหนูอะค่ะเกี่ยวกับการกินอาหารแล้วก็ตาลก็ตั้งกิเลสของตัวเองเกี่ยวกับภาษากับพ่อนี่แหละค่ะตาลจะตอนนี้ตาลจะเน้นเรื่องนี้ก่อนค่ะเพราะว่าพ่อคือคนที่ใกล้ตัวตาลที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าทำอะไร กระทบกระทั่งพ่อก็มาคิดดูแล้วค่ะถ้าพ่อถ้าพ่อไปแล้วอ่ะเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เราทำได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะตาลก็รู้สึกดีใจมากเลยถ้าตาลไม่มาเจออาจารย์หมอเขียวแพทย์วิถีธรรมตาลไม่มีตาลในวันนี้นะคะคุณรู้นิดหน่อย ถ้าเป็นแบบนี้ตาลจะ อย่างน้อยๆเลยแหละต้องเก็บมาโกรธพ่อหรือว่าไม่พูดกับพ่ออย่างน้อยต้องสองวันสามวันนะคะค่ะจะเป็นประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายอมพ่อได้เยอะมากแล้วค่ะค่ะ ค่ะขอปัญญาจากครูด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีกับตาลด้วยค่ะ นี่เราเราเห็นว่ามันลดระดับลงแล้วนะ เราก็มีปัญญาระดับหนึ่งที่ทำให้ มีปัญญาอันยิ่งของเรา <laughs> ในยิ่งในระดับที่ลดจากจากที่ทางวาจาทางการกระทำใช่ไหมคะ ทางกายวาจาน่ะว่ามันมันเหลืออยู่ในใจเท่านั้น จริงๆตัวที่เหลืออยู่ในใจเนี่ยค่ะ ที่มันเล็กลงมา เพราะเราไม่เชื่อชัดในเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง ตรงนี้เนี่ยเราว่าเราเชื่อชัดในเรื่องกรรมอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเราเราเราไม่ชัดจริงๆอ่ะ เราไม่ชัดจริงๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่เราทำมาจริงๆ ตอนเราเป็นเด็กเราคิดภาพนะไอการทิ้งอะไรพวกนี้เนี่ยเด็กๆมันทำได้ไหมมันทำได้โดยความไม่รู้นั่นแหละโดยความไม่รู้ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เราก็ทำไป ตอนนี้เราก็คิดคิดถึงว่าเราเคยทำมาคิดภาพเลยคิดภาพพ่อเป็นเราเลยค่ะ ว่าโอ้ทำแบบนี้แหละ แล้วเราให้อภัยได้ไหมพ่อก็ให้อภัยลูกได้นะณตอนที่ลูกเป็นเด็ก พ่อก็จะคิดว่าลูกไม่รู้ใช่ไหมลูกไม่รู้อย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือแม้แต่พ่อจะดุจะว่าเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าดุว่าด้วยความด้วยความด้วยเจตนาร้ายใช่ไหม จะดุว่าก็คือให้เก็บให้ทำให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
นี่ถ้าเราคิดภาพนั้นว่าอ๋อเราก็ได้ชดใช้นะเราก็ทำแบบนี้แหละ
ค่ะ
มา ภาพที่อยู่ตรงหน้านะถ้าเราเชื่อชัดในเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาเนี่ย เราก็จะได้คิดภาพว่ามันคือกระจก สะท้อนการที่เราเคยทำมานะณเวลานั้นน่ะก็เราก็ได้ชดใช้
ค่ะครู
พ่อก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เราได้ชดใช้ แล้วก็ขอบคุณพ่อได้นะถ้าไม่ใช่พ่อแล้วจะรู้สึกเห็นกิเลสตัวนี้ไหม มันไม่เห็นไง
ไม่เห็น
มันไม่เห็น แต่ว่าพอเป็นพ่อเรา
ค่ะ
เฮ้ยเราเรา เราอยากได้พฤติกรรมดีๆจากพ่อนะอย่างเงี้ย เราก็จะได้เราก็จะได้ชัดว่าพ่อก็เป็นเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทำให้เราได้เห็นกิเลสนะ แล้วทำให้เราได้ล้างกิเลส แล้วทำให้เราได้ชดใช้ในสิ่งที่เราทำมาด้วย เราก็จะยินดีได้ในในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะเนี่ย
ค่ะครู
ถ้ากวาดไปเฉยๆพ่อไม่ทิ้งส่วนนี้มามันจะเห็นกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
มันก็ไม่เห็นแล้วมันก็ไม่มีปัญญารู้ว่านี่กำลังชดใช้อยู่นะเนี่ย นี่มันคือสิ่งที่เราเคยทำมานะทำมาได้ชดใช้มันก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะ ได้เก็บกล่องไปทิ้งอ่ะแทนพ่อเออพูดจริงๆ ถ้าเราจะแบ่งเบาอะไรพ่อได้เราก็ยินดีใช่ไหม
ค่ะครู
ถ้าเราจะแบ่งเบาว่าเราเอากล่องนมไปทิ้งให้พ่อ นี่เราก็ยินดี ถ้าเราจะเก็บจานอาหารให้พ่อเราก็ยินดีใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอมาเห็นลีลาว่าพ่อไม่ได้วางไว้พ่อเอาทิ้งลงไปนี่แค่นั้นแหละ มันถือสาแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะครู
อืม ถ้าเราจะเราเราเราอยากช่วยเหลืออยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเออจุดที่เราอยากช่วยเหลือน่ะมีอยู่แล้ว มันมีคำว่าแต่ตรงนี้แหละค่ะ มันมีคำว่าแต่มันไม่ได้ มันไม่ถูกใจตรงที่ ดีอาการวางไว้แบบเนี้ย การทิ้งไปแบบเนี้ยใช่ไหมมันก็ไปเอา
ค่ะ
มันก็เอาไปเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ทั้งๆที่เรื่องใหญ่กว่านั้นน่ะ คือเราได้ชดใช้นะ แล้วเราได้เห็นกิเลสมันมีประโยชน์มากแค่ไหนล่ะ ได้เห็นกิเลสเนี่ย พ่อทำให้ดูเนี่ย พ่อทำว่าเธอเป็นเด็กเธอก็ทำแบบนี้แหละ หรือไม่ก็เธอเคยทำกับคนอื่นแบบนี้แหละ อย่างเงี้ยเนี่ย น่าเกลียดไหม ถ้าเธอรู้สึกว่ามันน่าเกลียดใช่ไหม อ่า มันก็คือ เราอ่ะทำน่าเกลียดแบบนี้มานั่นแหละ ถ้าเราถ้าเราจะคิดว่ามันเป็นยังไงก็ตามเนี่ย มันก็เป็นพฤติกรรมเราที่เราเคยทำมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราคิดแบบนี้เราก็จะยินดีรับกับทุกสถานการณ์
ค่ะ
ดีเท่าไหร่แล้วพ่อเดินมากินเองได้ ดีเท่าไหร่แล้วพ่อไม่ป่วยติดเตียงให้ดูแล อย่างเงี้ยนี่ถ้าเราเทียบกับไอ้ดีกว่านี้เราจะเห็นเราจะเห็นว่าเท่านี้ก็ดีมากแล้ว ได้เก็บกล่องนมเท่านี้ก็ดีมากแล้ว อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราจะเปรียบเทียบเอาพฤติกรรมดีๆ ดีกว่านี้มันก็จะรู้สึกแย่ใช่ไหม นี่คืออ่าความคิดที่มิจฉาไงคะ
ค่ะครูรู้
ความสุขทุกข์มันเกิดกับมิจฉานี่แหละ มันมีมิจฉามาทำให้ทุกข์ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นสัมมา โอ้ได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วเนี่ย เดินมาเปิดอ่าขวดเอามาเปิดตู้เองได้นะ อ่า แกะกินเองได้นะ เนี่ยก็ดีมากแล้วนะคะ ก็ยินดีได้แล้วเนี่ยเห็นไหม อ่าถ้าเราคิดแบบสัมมาได้เราก็จะโอ้มันก็ดีมากแล้ว ได้เท่านี้ก็ดีมากแล้วก็จะมาเลยเนาะก็จะมาเป็นอ่าลำดับลำดับมาให้เรารู้สึกว่ายินดีได้อะค่ะ แบบนี้เราก็จะไม่ทุกข์ใจแล้วก็เราก็จะยินดีแล้วเราก็จะขอบคุณพ่อได้ใช่ไหม ขอบคุณที่พ่อยังแข็งแรงได้ขนาดนี้นะ อ่าให้เราได้ดูแลแค่เพียงเก็บกล่องนมทิ้งให้เฉยๆเก็บเศษอะไรทิ้งให้เฉยๆเท่านั้นเอง ค่ะ ในครั้งต่อๆไปเราก็เราครั้งนี้ก็เป็นประโยชน์ตรงที่เราได้เรียนรู้เออเราได้เราได้มาทบทวนนะพอครั้งต่อไปถ้าพ่อทำอีกแบบนั้นอีกใช่ไหม ใจเราตัวที่เราถ้าเราสลายกิเลสตัวนี้ได้แล้วมันก็จะไม่ขุ่นละ มันก็จะไม่ขุ่นละมันก็จะเป็นตามความเป็นจริงถ้าพ่อจะมีพฤติกรรมแบบนั้นอีกเราก็ยินดีที่จะแก้ไขไปตามนั้นเราก็จะช่วยแก้ไขเท่าที่ช่วยได้เก็บได้แล้วก็เก็บ มันก็จะสงบสงบเก็บแบบสงบค่ะ
ค่ะครูรู้ค่ะ
เนาะ ค่ะ
ชัดเจนยิ่งขึ้นเลยค่ะกราบขอบพระคุณครูรู้มากค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
อันนี้เป็นการสร้างเงื่อนไขให้ใจเป็นทุกข์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ คำว่าแต่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะครู
นิดเดียวเอง
คำแบบ ค่ะ
คือคือจริงๆก็ก็อยากจะทำอยู่แล้วแหละ แต่ แต่
<laughs>
แต่อย่าทำแบบนี้ได้ไหม จริงๆแล้วอยากจะทำอยู่ แต่อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เงื่อนไขใจ
เอ๊ะ ค่ะ
ค่ะ คุณรู้นิดหน่อยคะตาลมีเรื่องสอบถามค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องกราบขออภัยคุณรู้และพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ คือตันมีกิเลสจะมาสารภาพกิเลสตัวกลัวค่ะ คือว่า
อืม
ตาลสมัครเป็นนักศึกษาวิชารามแล้ว แล้วทีนี้ไปเช็คดูรหัสนักศึกษามันไม่มี ตาลก็เลยไม่แน่ใจว่าตาลเป็นนักศึกษาหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ตันก็ยังไม่เป็นผู้คบคุ้นแต่ตันก็เข้าไปในห้องอปริหาของอาจารย์หมอเขียวหลายครั้งแล้วค่ะค่ะค่ะ
<laughs>
ตันอยู่บ้านลาดคุณลูกกิฟท่านบอกว่าทำแบบเนี้ยมันผิดศีลท่านบอกว่าอย่างนี้ค่ะค่ะเพราะว่าเราไม่สมัครเป็นผู้คบคุ้นก็หมายความว่าเราเข้าไปโดยพลการนะคะตันก็เลยต้องมากราบขออภัยอาจารย์และคุณรู้และพี่น้องทุกท่านด้วยค่ะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะปกติตาลเข้าเข้าห้องอปริหาเองได้หรือเปล่าคะหรือต้องมีใครกดเชิญ
คือตันจะเข้าไปได้ยังไงคะ ตันจะอยู่ในห้องซูมอะค่ะแล้วทีนี้ก็เป็นจังหวะคือ จะมีคนดึงเข้าไปเองอะค่ะคุณรู้
อ่านั่นแหละค่ะค่ะเพราะว่าพี่น้องเราไม่รู้แล้วก็เราก็คุ้นเคยกันเนาะเราเป็นนักเรียนวชชด้วยนะคะก็จะมีความคุ้นเคยว่า
คุณรู้แล้วตันจะ
ถ้าเราจะทำให้ ถ้าเราจะทำให้มัน สะดวกเราก็ถ้าเรายินดีที่คิดว่าจะอยู่ในหมู่กลุ่มนี้เราเราก็ปวารณาได้ค่ะ แล้วก็ปวารณาได้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่สามสิบนี้ก็เข้าเข้ามาปวารณาได้ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ผิดหรอกถ้าเราไม่รู้
ค่ะค่ะ ตันเข้าใจ
ถ้าไม่รู้นี่ไม่ผิด <laughs> เนาะ
ตันรู้ข้อมูลและที่คุณรู้อธิบายไปเมื่อกี้เกี่ยวกับการเข้าสมัครเข้าไปเป็นผู้ควบคุมแต่ที่ตันยังสงสัยคือตันไม่แน่ใจว่าตันยังเป็นได้เป็นนักศึกษาหลักสูตรเจ็ดปีหรือเปล่าค่ะเพราะว่าเข้าไปดูแล้วนักศึกษามันไม่มีชื่อของตา
อ่า มันไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเดตเลยตอนนี้เราเพิ่งคุยเรื่องของเว็บไซต์ค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอัปเดตจริงๆไม่ใช่ความพร่องของนักศึกษาหรอกเป็นสถาบันเรายังไม่ได้อัปเดตในผู้ที่สมัครใหม่ๆหลังจากที่เรารับล็อตแรกไปอะค่ะ
อ๋อ
ก็
ค่ะ
ท่านใดที่สมัครแล้วแล้วยังไม่ได้มีเลขรหัสนักศึกษาเราจะถามอีกทีนึงเมื่อเมื่อเราพร้อมที่จะเติมให้นะคะตอนนี้ก็คือเรียนไปก่อนยังไม่มีรหัสก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณรู้
ก็ก็เข้ามาเรียนรู้ไปก่อนถ้าจะเรียนรู้แล้วก็อยู่กับหมู่กลุ่มนี้ต่อเนื่องไปก็ปฏิบัติอ่าก็มาปวารณาเป็นผู้บำเพ็ญคบคุ้นก็จะได้ร่วมทุกกิจกรรมได้ค่ะ แล้วก็จะได้มีพี่เลี้ยงดูแลด้วยมีแม่ไก่ดูแลด้วยนะคะ
ค่ะคุณรู้ ค่ะ
ตรงนั้นก็ก็จะเจริญยิ่งขึ้นนี่คือองค์ประกอบที่เราทำองค์ประกอบให้ให้พี่น้องได้แบบเจริญมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะคุณรู้
ค่ะ
ค่ะคุณ ค่ะกลับขอบพระคุณคุณรู้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อ่าท่านสุดท้ายของ